เริ่มตรง ย่อหน้านี้นะครับ ด้วย กลยุทธ์ การใช้งานเหล่านี้นะครับ ความพึงพอใจต่อ สภาพแวดล้อมของ ผู้ใช้พื้นที่ก็ ดีขึ้นนะครับ ถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นเนี่ย พร้อมๆกับนะครับ along with ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นนะครับ ของการ ทำงานแบบ part load นะทำงานแบบไม่เต็มพิกัด แล้วก็ การลดลงของการใช้ การลดลงของความต้องการใช้พลังงานในการปรับอากาศในภาพรวมทั้งหมดนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะ เห็นอันนี้เนาะ มันก็เหมือนคอมมาคอมมานะครับ มันเป็นส่วนขยายอ่ะสงสัยเดี๋ยวกลับมาแปลตรงนี้ทีหลังดีกว่า เอาใหม่ ด้วยกลยุทธ์การทำงานแบบเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ความพอใจต่อสภาพแวดล้อมของผู้คนเนี่ยของผู้ใช้งานอาคารเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับ การ ความพึงพอใจต่อสภาพแวดล้อม ของคนทำงานที่ดีขึ้นเนี่ย ก็สามารถ ได้ผลมาจาก นะครับการเน้นไปที่การปรับสภาพอากาศ แล้วก็ควบคุม ที่คนนะครับ แทนที่จะควบคุมที่อาคารนะครับ instead of ก็คือเหมือน ปรับตั้ง สภาพ แวดล้อมในอาคารนะ โดยเน้นที่คนน่ะ มากกว่าอาคารเนี่ยดีกว่าเนาะ เอาใหม่ การที่เราปรับตั้ง การที่เราปรับสภาพอากาศเนี่ยแล้วก็ควบคุมสภาพอากาศเนี่ย ภายในอาคารโดยเน้นที่คนมากกว่าอาคารเนี่ย มันทำให้การให้ความพึงพอใจต่อสภาพแวดล้อม ของคนเนี่ยมันดีขึ้นนะครับแล้วก็มาส่วนขยายนะ พร้อมๆกับการที่ ประสิทธิภาพในการทำงานแบบ part load นี่มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ลดความต้องการใช้พลังงานในการปรับอากาศเนี่ยในภาพรวมได้นะครับ ก็ ลักษณะมันเป็นคือหนึ่งคือมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนาะลักษณะการวาง คำพูดการขยายอะไรแบบนี้มันก็ไม่เหมือนภาษาไทยอยู่แล้วแล้วนี่มันดันโหเป็นประโยคเชิงซ้อน ประโยคเดียวซ้อนกัน 4-5 ประโยคในนั้นอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ยาวทั้ง 4-5 บรรทัดนี่ก็ ต้องผสมความหมาย อีกแบบหนึ่งเนาะ การวิเคราะห์การใช้พลังงานเบื้องต้นนะครับ ตามมาตรฐาน 90.1 เนี่ยซึ่งเป็น มาตรฐานการใช้พลังงานขั้นต่ำของอาคารเนี่ยนะครับ เขาทำกับอาคารสำนักงานนะครับ ก็เอาใหม่เอาใหม่โอ้โห มันขยายซ้อนขยายเยอะแยะไปหมดเลยอะ เอาใหม่นะ คำหลักอยู่นี่ การ วิเคราะห์การใช้พลังงานเบื้องต้นนะครับ แล้วก็คำหลักอยู่นี่เนาะ กรอบอาคาร ของอาคารสำนักงานที่ compliant ก็คือ ที่มันทำตามมาตรฐาน 90.1 เวอร์ชัน2022 นี่นะ แล้วก็เป็นอาคารสำนักงาน 10 ชั้นนะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด 180,000 ตารางฟุต หรือประมาณ 16,000 กว่าตารางเมตรนี่นะครับ ก็มีการวิเคราะห์การใช้พลังงานนี่อันนี้การวิเคราะห์การใช้พลังงานนี้ก็ถูกสร้างขึ้นนะครับ ด้วยการใช้โปรแกรม simulation นะโปรแกรมจำลองการใช้พลังงานอาคารเนี่ย แบบที่วิเคราะห์เป็นรายชั่วโมง แล้วก็เป็นโปรแกรมแบบ in-house ก็คือเป็นโปรแกรม น่าจะเป็นโปรแกรมของบริษัทที่เขาพัฒนาขึ้นเองคือผู้เขียนเขา สังกัดบริษัท consult อยู่ใช่ไหมเป็นเจ้าของบริษัท consult อ่ะเขาคงมีโปรแกรม in-house ของเขาเองนะโปรแกรมจำลองการใช้พลังงานที่ เขาพัฒนาขึ้นใช้เองในบริษัทเนาะ ในย่อหน้านี้เนี่ยเพิ่มเติมนิดนึงครับ standard 90.1 เนี่ยเป็นมาตรฐานการใช้พลังงานขั้นต่ำของอาคาร พาณิชย์นะ commercial building นะครับ มันก็จะเป็นตัวบอกว่า อาคารที่เรียกว่าเป็น minimum requirement ของอาคาร พาณิชย์ประเภทต่างๆเนี่ย ต้องมีกรอบอาคารอย่างไรต้องใช้ ระบบปรับอากาศที่มีประสิทธิภาพขั้นต่ำเท่าไหร่ ต้องใช้แสงสว่างไม่เกิน กี่ตารางเมตรอะไรแบบนี้นะครับมันจะมีข้อกำหนดพวกนี้อยู่นะครับ สำหรับอาคารประเภทต่างๆนั้นถ้าอาคารจะได้ชื่อว่า มี minimum energy efficiency เท่าไหร่เนี่ย ก็ต้องทำอย่างน้อยตามมาตรฐานนี้นะต้อง อาคารที่จะขึ้นชื่อว่าดีกว่า ขั้นต่ำก็ต้องทำดีกว่าที่เขียนไว้ใน 90.1 อะไรแบบนี้นะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือ part load operation คือ การ ที่เครื่องจักรทำงานไม่เต็มพิกัดเนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพการทำงานที่มัน ต่ำกว่าการทำงานเต็มพิกัดเนาะถ้าวาดให้เป็นรูปมันก็จะเป็นรูปประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ full load เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นประสิทธิภาพเครื่องจักร ทรงมันจะเป็นประมาณนี้ครับ คือมันไม่ชันขนาดนี้เนาะแต่ว่าทรงมันจะเป็นประมาณนี้เนาะ คือยิ่งทำงานที่ ใกล้เคียงเต็มพิกัดมากเท่าไหร่เนี่ย ประสิทธิภาพก็จะยิ่งสูง ขึ้นเท่านั้นนะครับ ย่อหน้านี้ประมาณนี้นะครับ